สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ สาวอุบลคนเดชอุดม ปลูกผักมารายงานตัวนะคะ ห่างหายไปหลายวันเนาะจ้ะ ลงไปหน้าอยู่แต่ว่าบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำเนาะจ้ะพี่น้อง ไถนาหดไว้หว่านขี้ไก่ไว้แล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะเตรียม ไว้เหลือแต่หว่านข้าวเนาะจ้ะเนาะ พามาเข้าสวนคือเก่ามัน เลาะสวนซะก่อนบ่ทันได้พาไปเลาะนาอยู่ มันก็มีต้นสักสิพาไปอัปเดตต้นสักปลูกไว้ ช่วงหน้าฝนปีกายเนาะจ้ะ ผ่านมาได้แล้งหนึ่งแล้วเนาะก็ส่ง เพิ่นบ่ตายเนาะจ้ะถืกฝนใหม่งามงามพี่น้อง มื้อใหม่ก็สิพาไปมื้อนี้มันคือฝนสิตก ต้นบักอีหุ่มเด้อจ้ะนี่ ต้นมะรุมเนาะปลูกไว้แต่กินยอดเพิ่นเนาะจ้ะใส่กระถาง ปลูกไว้ดูเล่นเนาะจ้ะเนาะเขียวๆมองแล้วสบายตาสบายใจเนาะ ทางหน้าห้านั่นก็คือหอมเลยเนาะจ้ะ หอมบัวเลย และก็ตรงนี้ก็คือ ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักเนาะ หว่านไว้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเด้อจ้ะนี่ เฮ็ดไว้มันห้ามี ห้าได้มกใส่หวก <laughs> ถ้าเป็นไปได้ก็อยากกินมกฮวก เป็นตัวใส่งานได้แล้วก็มีเด้อจ้ะ ในกระถางเนาะจ้ะ ข้างในเพิ่นก็บักพริกเนาะ ขาวๆนะ นี่จ้ะ ข้างในบักพริก นี่ก็ผักกาดอันนั้นเด้อจ้ะ ผักกาดยุโรปเนาะ มันบ่ค่อยงามเนาะจ้ะพี่น้อง ฝนตกใส่ ดินมันแจบบ่ทันได้ พรวนดินให้อยู่เนาะจ้ะเนาะ นั่นจ้ะเฮาเฮ็ดหัวไว้จั่งซี้เนาะจ้ะ งามอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ม่วง หลังคาเรือนนั่นก็หมากเด้อจ้ะนะ เกิดอยู่เนาะจ้ะ มาทางนี้ก็ห่านผักบัวเนาะจ้ะ ผักบัวเลยเนาะขยายไปเรื่อยๆขยายไปหลายๆเนาะจ้ะใส่ถุงดำก็มีใส่ กระถางก็มีเนาะ อันนี้ก็ต้นอะโวคาโดเนาะจ้ะ กินอันสั่งหน่วยสุกคนมากินเนาะจ้ะ หน่วยใหญ่แห้งได้พี่น้องโลละแพงแล้วก็เลย เอาไหนเพิ่นเนาะนะ ใส่ถุงดำไว้อันนี้กระเจี๊ยบเนาะจ้ะนี่ กระเจี๊ยบแบบเฮาอันต้มน้ำกระเจี๊ยบนะจ้ะ เฮ็ดน้ำกระเจี๊ยบกินเนาะ อันนี้ก็ใบยี่หร่าเนาะ หรือผักกะเพราช้างเนาะ เห็นคุณต่อมแล้วว่ากะเพราช้าง ภาษาไทยเพิ่นว่า นี่บักพริกเขือจ้ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆจ้ะนะ นี่ดกดก พูนทั้งพุ่นก็ ปลูกใส่กระถางคือกัน นี่จ้ะ ดกอยู่จ้ะปลูกไว้พอได้เก็บกิน ได้ตำแจวอยู่เด้อจ้ะพี่น้องนี่ก็ต้นอะโวคาโดของเฮาอีกเด้อจ้ะนี่ บ่ทันได้ลงดินอยู่เด้อจ้ะยังอยู่ในกระถางอยู่ อันนี้เฮาเฮ็ดใส่แก้วกาแฟก็ยังอยู่ได้อยู่เนาะจ้ะพี่น้อง อยู่ต้นนี้มีสองต้นเนาะจ้ะ อะโวคาโด จ้ะ นี่ก็หอมเฮา หอมเลยเนาะเฮ็ดไว้ นี่ก็บักพริกอีกต้นหนึ่งเนาะจ้ะ กำลังติดดอกออกผลแซว อันนี้ใบอัน ออมแสบผักออมแสบ อันนั้นต้นประดูเนาะจ้ะคันต้นประดูเสียลงไปปลูกอยู่หน้าเนาะ มีโครงการอันโคกน้องนาสมัครไว้อยู่พี่นาเพิ่นสิมาโจกให้เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำไว้อีกเนาะ จักจะแดงหรือบ่เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ พริกช่อ สิได้เก็บเอาเนี่ยอยู่เด้นี่แดงๆ เลาะเบิ่งบรรยากาศเนาะจ้ะร้านนอนรับเนาะบ่มีคน พริก มีบักเขียบจ้ะ ปลูกก็บ่โดนก็ได้กินเนาะจ้ะ ก็สิเฮ็ดปลูกจั่งซี้ล่ะถ้ามีโคกหนองนาคันเพิ่นมา เฮ็ดพื้นที่ปรับพื้นที่ให้ก็สิปลูก แนวเรามักกินนั่นนี่ก็บักหุ่งจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้บ่ได้เฮ็ดหยังดอกเราก็รดแต่น้ำมัน ใส่ขี้งัวขี้ไก่ถิ่มไว้ในเหงาเพิ่นว่าแต่ เอาเฟืองถมเหงาไว้ก็มันก็เป็นหน่วยเนาะจ้ะพี่น้องว่าแต่อย่าขาดน้ำเนาะหน้าแล้งเนาะ นี่จ้ะตะไคร้ สาวอุบลใส่กีบเดียวหนึ่งเลยจ้ะนี่ กีบเดียวปลูกเอียง40องศาเด้อจ้ะบอกหลายเทื่อแล้วล่ะแต่พี่น้องสิเบื่อบ่จักลางคนก็ผู้เขามาใหม่อาจจะบ่รู้เนาะจ้ะ ก็เว้าดู ก็ บ่เป็นหยังเนาะจ้ะพี่น้องให้ แชร์ต่อๆกันไปเนาะจ้ะประสบการณ์เนาะ เราเรียนรู้บ่มีวันสิ้นสุดดอกในชีวิตนี้เนาะ นี่บักซีดาเด้อจ้ะนี่มันเกิดเองเนาะจ้ะ นกปลูกให้เนาะ นี่ก็ผักตำลึง ก็บ่ได้ปลูกคือกันเด้อจ้ะนกปลูกให้จ้ะพี่น้องนั่น ผักสวนครัวรั้วกินได้พุ่นจ้ะเต็มอยู่พุ่น นี่บักม่วงบักม่วงนี่ก็เกิดเองเด้อจ้ะ หน่วยอยู่เทิงหลังคาก็มี สี่หน่วยม่วงเกิดเอง แล้วก็มีดอกไม้นำเด้อจ้ะหอมๆจ้ะ หอมแฮง หอมดอกมะลิเนาะจ้ะ พามาเบิ่งบักพริกต้นนี้ นี่ขาวๆกระดกบ่ค่อย พริกพันธุ์นี่ดกอีหลีพี่น้อง ไม่สุกมัน สิไปเก็บเอาไว้เฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์อยู่เด้ ดอกไม้ก็มีปลูก ปนกันมาไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ยอดบักขามเนาะ นี่ก็ตะไคร้เนาะจ้ะ แต่งกิ่ง แต่งใบเนาะจ้ะ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะพี่น้อง ใบชะพลูเนาะงามๆที่จะ พามาเฮ็ดคลิปอยู่ใบชะพลูก็ได้ เครือยะนาง ใบย่านางเนาะ ขึ้นพันธุ์นั้น พันธุ์ขึ้นกกม่วงเนาะจ้ะนะ ลักเพิ่น ข้างใต้ก็เป็นอันใบชะพลู นี่จ้ะพี่น้อง พามาเลาะ แต่ในสวนหม่องเก่าๆนี่แหละจ้ะพี่น้อง ยอดติ้ว นี่บักม่วงต้นเอ้ยโทษ บักฮุงต้นหนึ่งนั่นจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ในยุค แบบนี้เราก็ต้องมีไว้สร้างแหล่งอาหารไว้เนาะ ถ้าโคกหนองนาเสร็จมื้อใดแฮ่งสิ สบายใจเนาะซื้อปลามาปล่อยลงในสระ ในหนองเฮาเนาะที่เพิ่น สิจกให้เนาะจ้ะนี่ พริกขี้หนูสวนเนาะจ้ะกระดกเด้พี่น้อง เฮ็ดไว้ว่าซั่นล่ะ บ่ได้แย่ง มีความสุขทางใจเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ขายดอกจ้ะแต่เพราะกับเฮาได้เก็บ กินเลี้ยงครอบครัวเนาะจ้ะเนาะ สิพาเบิ่งบักฮุ่ง นี่ต้นหนึ่ง เป็นหน่วยล่ะต้นถัดไปนั่นก็เป็นหน่วย ต้นนี้ก็เป็นหน่วย ต้นก็ดก ดกจ้ะพี่น้อง นี่ก็ขั่วเด้อจ้ะหม้องเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ หลังขั่วนี่ก็มีก็บักพริกอยู่เด้พี่น้อง นี่ พริกขาว นี่หากเม็ดเพิ่นก็ ดกดกพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้ ใส่น้ำหมวกน้ำอันข้าวมาเนาะน้ำเซาข้าว พริกเขียวพริกแดงเราก็มีนะจ้ะ ปลูกหลากหลายอยู่พี่น้อง ผักติ๋วเนาะ ดอกแคเตี้ยเนาะจ้ะ ดอกแคเตี้ยเนาะ เตี้ยหนึ่ง เป็นดอกแล้วจ้ะ พอท่านพอถ่วมหัวอยู่เป็นดอกได้กิน นั่นก็มะม่วงเขียวเสวยเนาะจ้ะเนาะ ปลูกใกล้ๆกกล้วยนี่ละจ้ะ มันก็ต้นมะฮุ่งเตี้ยเนาะจ้ะพี่น้องมะฮุ่งเตี้ยกับมะฮุ่งสูงมันยังอยู่นำกันก็บักพริกจ้ะ ปลูกแหย่กันไปเลยเนาะจ้ะ ข้างใต้นี่ก็เป็นต้นผักหวานป่า จ้ะพี่น้อง ผักหวานป่าเนาะน่ะ ค่ะพี่น้องเลาะซ้ำนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะที่มาติดตามเนาะ รับชมให้กำลังใจ สาวอุบลคนเดชอุดมเนาะจ้ะปลูกผัก ที่เพจ Facebook เขาก็มีคือกันเด้อจ้ะชื่อเดียวกันกับ สาวอุบลคนเดชอุดมเนาะเพจ Facebook ก็ได้ ขอไปติดตามรับ ชมเด้อจ้ะเด้อพี่น้องแล้วก็ ช่องหลักของเราก็สายสุนี Channel ช่องนั้นเป็นช่องข่าวเนาะจ้ะ อัปเดตข่าวสาร สดๆใหม่ๆทุกมื้อเด้อจ้ะเด้อ นี่ก็อันบักปางหรือบักอีหยังเนาะพี่น้องนี่ อันไหนมันเหน็บไว้เนาะจ้ะ มะพร้าวน้อยเฮาก็กำลังถอกเนาะจ้ะ ปีแรกเนาะจ้ะ ที่เพิ่นถอก เป็นหน่วยจับอยู่จ้ะพี่น้อง นก นกจิบจิบ อยู่เทิงหลักอันโทรทัศน์ ไต่ลงมาก็มีแต่กกบักหุ่งเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ ดกแฮง สี่ห้าต้นอยู่นี่ ดกอีหลีจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่มีให้กันเนาะ ที่อยู่ด้วยกัน เป็นเพื่อนกันยาวๆ เลยเนาะจ้ะ เฮาเป็นหุ้นส่วนนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อจ้ะ เดี๋ยวสาวอุบลสินำไปเยี่ยมฮอดบ้านเนาะ ทุกทุกท่านเนาะจ้ะ สุดท้ายนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ทุกๆ คน เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า